จ่าเทมุด เอาแมวใหญ่มาแล้ว โอ้แมวโป้มา พระพุทธาลีมองเป๊ะๆนี่ มาแล้ว ตัวก็เด็ก ห้องมาแล้ว ไม่นี่ สากูไปเลยแมวโป้เลยก็ผ่อนไหม ไปแล้ว จื้อกันเลย อ้าวนุ่มกัน ที่ตบไม่ตบ เคลียร์เตียง แต่ เหี่ยวโป้ ตัวนี้ไม่แต่ยิ้มมุมป้า ใช่ไหม โอ้ไม่สู้ด้วยแมว ไม่กลัวเว้ย น้องสากูมามาเล่นกับน้องมา อืมนี่สาลีกินน้ำ สามสี่อารัว แต่สามสี่กี่ตัวตัวเมียต้องซื้ออารัวกินอาหารเม็ด อันแมวโตอันเม็ดเล็กๆนี่ อันนี้แมวโต ดูแมวเด็กอาหารเม็ดเล็กๆไม่เห็นใครได้กิน นั่นสีส้มตัวเมียมันก็ ข้างล่างสีขาวดำแม่ว่าเป็นตัวผู้นะ เอาลงมากินอ่ะเออ ชื่ออะไรดีวะ ขาวดำมันชื่ออะไรไม่ได้แล้วกันตัวผู้ กินอาหารแมวโตสิ มันชอบอาหารแมวโตมาว่า มาดำมา สาเด้อสาเก้ดีไหม ไม่ใช่สาลายสาเก้ไม่คุ้นๆเลยทุน มีสามสี่มาก่อนเคย นี่สาลี สากู ไอตัวโตแมวบ้าเลย น้องกี่เดือนน้องตึกปีแล้วยังเหรอสากู ว้าวเรียกโตเรียกแม่ อารัวชอบกินนะแมวโต นี่ซื้อเตือนใจ โลหกสิบ ของร้านของบริษัทอาหาร อาหารเม็ดเลยอาหารสัตว์เลย โลหกสิบทุ่ง เอามา เอาเล่นนี่